สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ชาวลัคนาราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้ หมออ้อยจะมาทำนายดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนมีนาคม 2564 ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีพิจิก การงานขยับตัวดีขึ้น จากที่ท่านเคยซบเซากลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เดือนมีนาคมนี้การงานของท่านจะขยับตัวดีขึ้นนะคะ ท่านที่ทำงานประจำ การงานจะประสบความสำเร็จ สถานที่ทำงาน เพื่อนร่วมงาน กับท่าน ท่านจะรู้สึกไม่อึดอัดนะคะ จะมีความรู้สึกสนิทสนมเหมือนญาติ ท่านที่ประกอบอาชีพอิสระอาชีพส่วนตัว การงานของท่านจะขยับตัวดีขึ้น และมีโอกาสที่จะสร้างรายได้เข้ามาหลายทาง แล้วท่านก็มีแนวทาง หรือช่องทางใหม่ๆกับการหารายได้ มีอย่างมีโอกาสก็คือฉกฉวยโอกาสที่รายได้เข้ามา หรือมีโอกาสทางด้านการงานเข้ามาคนชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เป็นคนเก่งขยันในการทำงานนะคะ ท่านอย่าเบื่อและก็อย่าท้อถอย ต้องขยันสู้อดทนนะคะ การเงินก็จะทำให้ท่านดีขึ้นด้วยค่ะ ถ้าการงานดีเงินก็ดีติดตามมานะคะ ให้ท่านทำงานร่วมกับบริวาร หรือบริวารเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานนะคะ มันจะหนุนดวงชะตาของท่าน ท่านก็จะได้มีงานเข้ามาเยอะๆ เหมือนเขาหนุนนำให้ท่านได้มีงานทำตลอดไปอะค่ะ การเงินชาวลัคนาราศีพิจิก ยังคงต้องบริหารจัดการในเรื่องการเงินให้ดีนะคะ การงานของท่านดีนำมาซึ่งการเงิน แต่ถ้าท่านไม่บริหารจัดการให้ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเงินช็อตได้นะคะ ถึงจะมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีไม่ประมาทนะคะ หมออ้อยขอเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ การเงินของท่านรัดเข็มขัดให้ดีค่ะ ได้มาปุ๊บหมดปั๊บเลยนะคะ เขาเรียกอะไรคะ เข้าง่ายออกเร็วอะค่ะ <laughs> ความรักนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกสำหรับคนโสดท่านมีโอกาสที่จะพบเจอคนถูกใจแบบไม่คาดฝันจะมีคนถูกใจที่มีฐานะดีทั้งอายุน้อยและอายุมากเข้ามาติดพันท่านแต่สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกหมออ้อยขอเตือนนะคะ อย่าเพิ่งไปถลำที่จะรับรักใครอย่างง่ายดายนะคะต้อง ดูช่วงจังหวะโอกาสให้ดีทีหนีทีไล่นะคะเพราะว่าดวงชะตาของท่านเกี่ยวกับคนโสดในช่วงนี้ท่านอาจจะโดนหลอกลวงได้ก็คือไปเจอคนที่มีเจ้าของที่เขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วแล้วเขาก็มาหลอกท่านนะคะท่านก็จะอาจผิดหวังชอกช้ำระกำใจนะคะผู้ที่มาติดพันท่านจะเป็นคนที่หล่อเหลาเอาการหน้าตาดีนะคะเป็นคนที่อยู่ในวงสังคมมีชื่อเสียงแต่ต้องระวังนะคะคนที่มีครอบครัวมาแล้วมาหมายปองท่านก็คือเขายังมีพันธะคาอยู่นะคะยังไม่ได้เลิกกับแฟนนะคะขอเตือนไว้ด้วยนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านสำหรับคนโสดนะคะต่อไปคนมีคู่ชาวลัคนาราศีพิจิกสำหรับคนมีคู่พยายามควบคุมสติของท่านให้ได้นะคะจะมีคนที่มีคู่ครองเช่นกันเลยค่ะเข้ามาชอบท่าน ท่านก็อาจจะเป็นมือที่สามโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะขอให้ยึดมั่นในคุณธรรมนะคะยึดมั่นในความถูกต้องนะคะบางครั้งเราถูกใจเราก็ละเลยความถูกต้องเลยนะคะก็ตกเป็นมือที่สามเขาได้ต้องระวังด้วยนะคะอาจจะมีปากเสียงกับคนรักด้วยค่ะช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องมือที่สามทำให้ท่านหงุดหงิดใจไม่ได้ดังใจอะค่ะสำหรับคนมีคู่นะคะโชคลาภชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสที่จะได้ของเก่าๆของโบราณนะคะจากเพื่อนหรือคนในสังคมมอบให้ท่านหรือได้เดินทางไปไหนโดยที่มีคนมาบริการรับส่งคือพูดง่าย take care ดูแลดีมากเลยค่ะนะคะ ตัวเลขที่ควรเสี่ยงทายถ้าหากว่าชาวลัคนาราศีพิจิกชอบในการเสี่ยงดวงนะคะเกี่ยวกับยวดยานที่ท่านอาศัยอะค่ะทุกวันเลยค่ะเดินทางไปไหนนะคะดูนะคะแล้วก็อายุของเพื่อนสนิทที่ท่านสนิทนะคะซื้อได้เลยนะคะสองอย่างนี้ค่ะเกี่ยวกับยวดยานและอายุเพื่อนสนิทนะคะข้อควรระวังชาวลัคนาราศีพิจิกให้ระวังการตัดสินใจของตัวเองท่านอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้ค่ะหรือห้ามรับอาสาใครนะคะท่านจะร้อนใจเองค่ะหรือระวังมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ หมออ้อยขอแนะนำนะคะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะขอให้ท่านร่วมทำบุญในสิ่งที่เป็นคู่อะค่ะคู่เลยนะคะช้อนคู่ถ้วยชามคู่ทำเป็นคู่อะค่ะเชิงเทียนคู่นะคะแล้วก็ไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็เด็กที่ด้อยโอกาสที่ถูกทอดทิ้งพ่อแม่หย่าร้างเลิกราแตกแยกแล้วก็เด็กก็ น่าสงสารนะคะโดนทอดทิ้งนะคะให้ไปทำบุญกับบุคคลประเภทนี้นะคะแล้วก็ให้ทานหมาแมวจรจัดที่อยู่ไม่มีอาหารกินและอยู่ ตามที่ต่างๆที่ท่านเห็นนะคะต้องให้ทานกับสิ่งนี้นะคะชีวิตของท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับเดือนนี้หมออ้อยขอฝากคลิป 12 ราศีใน YouTube ด้วยนะคะช่องของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรี1คำถาม1แชร์ค่ะช่วง 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้นติดตามกดแชร์ให้หมออ้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรอำนวยอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามานะคะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงสมหวังสำเร็จในทุกๆด้านนะคะขอให้มีความสุขสวยวันสวยคืนนะคะสมหวังสำเร็จในทุกประการด้วยเทอญสวัสดีค่ะ